โรงเรียนเหลียวโต้ เวียงจันทร์ สปปลาว มีหลายข้อที่ทำให้โรงเรียนเหลียวโต้ในนครหลวงเวียงจันทร์เป็นที่สนใจของผู้ปกครองและนักเรียนในลาว สรุปจุดเด่นให้ดังนี้ครับ จุดเด่นหรือสิ่งที่พิเศษ การเรียนภาษาจีนอย่างเข้มข้น โรงเรียนเหลียวโต้เริ่มเปิดสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยสมาคมชาวจีนในเวียงจันทร์ คือมีรากคือจีนลาว และได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนสาธิตการศึกษาภาษาจีนตั้งแต่ต้นในลาว ผู้ปกครองมองว่าถ้าเด็กได้เรียนภาษาจีนตั้งแต่เด็กจะได้เปรียบในการหางาน เพราะภาษาจีนมีบทบาทเพิ่มขึ้นในลาว เปิดสอนครบตั้งแต่วัยอนุบาลถึงมัธยม โรงเรียนเปิดรับตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถม มัธยม เหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากให้ลูกเรียนต่อเนื่องในสถาบันเดียว นักเรียนส่วนใหญ่เป็นคนลาว และมีภาษาจีนผสม มีนักเรียนประมาณ สามพัน คน โดยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนลาว ซึ่งแปลว่าโรงเรียนไม่ได้จำกัดเฉพาะคนจีน และให้โอกาสเด็กลาวด้วย โอกาสทางอนาคตเครือข่ายจีนลาว เนื่องจากความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ บวกการลงทุนระหว่างจีนกับลาวเพิ่มขึ้น อีกทั้งภาษาจีนกลายเป็นทักษะที่ผู้ปกครองเห็นว่าเป็นประโยชน์ โรงเรียนนี้จึงกลายเป็นทางเลือกที่ผู้ปกครองพิจารณา สิ่งที่ควรสอบถามเพิ่มเติม หรือพิจารณาก่อนตัดสินใจ ค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมถึงภาษีหรือค่าใช้จ่ายพิเศษ คุณภาพการเรียนการสอน ครูจีนลาว สัดส่วนนักเรียนต่อครู วิธีการประเมิน หลักสูตรที่ใช้เป็นหลักสูตรลาวใช่ไหม บวกมีเสริมภาษาจีนมากแค่ไหน การรับรองหรือเครือข่ายต่อมหาวิทยาลัย เด็กที่จบไปแล้วมีโอกาสเข้าเรียนต่อหรือไม่ สิ่งอำนวยความสะดวกและกิจกรรมเสริม เช่น กีฬา ภาษาต่างประเทศ วัฒนธรรมจีนลาว ข้อมูลเพิ่มเติมของโรงเรียนเหลียวโต้ไลดวก Chinese School นครหลวงเวียงจันทร์ ตามที่ค้นหาเพิ่มเติม พบข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้ครับ สิ่งที่พบ โรงเรียนเหลียวโต้ก่อตั้งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยชุมชนจีนลาวในเวียงจันทร์และใช้พื้นที่ครอบคลุมประมาณ หมื่นสามพัน ตารางเมตร เป็นโรงเรียนสอนแบบ สอง ภาษา คือภาษาจีนและภาษาลาว ในระดับอนุบาล ประถม และมัธยม โดยใช้หลักสูตรที่ผสมกัน มีนักเรียนรวมประมาณ สามพันหนึ่งร้อยหก คน โดยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นนักเรียนชาวลาว และที่เหลือเป็นลูกหลานของชาวจีนหรือคนต่างประเทศ โรงเรียนกำลังขยายอาคารใหม่ โดยได้เริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์แล้ว โดยใช้งบประมาณประมาณ แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อรองรับนักเรียนได้ราว หนึ่งพันสองร้อย คน โรงเรียนมีความร่วมมือทางวิชาการกับจีน เช่น ส่งนักเรียนบางส่วนไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยจีนหลายแห่ง มีการเน้นภาษาจีนอย่างมาก เนื่องจากในลาวเอง ภาษาจีนถูกมองว่าเป็นทักษะที่มีประโยชน์มากในอนาคต จากการลงทุนของจีนในลาว สิ่งที่ควรตรวจสอบเพิ่มเติมหรือข้อจำกัด ไม่พบข้อมูลสาธารณะชัดเจนเกี่ยวกับค่าเล่าเรียนของโรงเรียนนี้ ข้อมูลที่เจอเป็นของโรงเรียนนานาชาติอื่นในเวียงจันทร์ไม่ใช่โรงเรียนเหลียวโต้โดยตรง การรับรองหรือหลักสูตร ถึงแม้จะเป็นสองภาษา แต่ควรตรวจสอบว่าเป็นหลักสูตรลาวอย่างเป็นทางการ หรือมีการรับรองจากกระทรวงศึกษาของลาวอย่างไร สิ่งอำนวยความสะดวกและสัดส่วนนักเรียนต่อครู ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยอย่างละเอียด แม้จะมีความร่วมมือกับจีน แต่คุณภาพการสอนจีน เช่น ครูจีน สื่อการสอนจีน อาจมีความแตกต่าง ควรไปเยี่ยมชมโรงเรียนเพื่อดูจริง สิ่งที่ผู้ปกครองอาจอยากถามเมื่อไปเยี่ยมหรือสมัคร หลักสูตรที่ใช้ เช่น ภาษาอะไรใช้เป็นหลัก จำนวนชั่วโมงภาษาจีนต่อสัปดาห์ ครูภาษาจีนมีประสบการณ์อย่างไร และมีครูลาวจีนสัดส่วนเท่าไหร่ ผลการเรียนหรือผลสอบย้อนหลังของนักเรียนที่จบมัธยม มีเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยไหนบ้าง กิจกรรมนอกหลักสูตร เช่น ภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ กีฬา วัฒนธรรมจีนลาว ค่าใช้จ่ายทั้งหมด เช่น เล่าเรียน สิ่งอำนวยความสะดวก ชุดนักเรียน และนโยบายชำระเงิน วิธีการดูแลนักเรียนที่อาจมีพื้นฐานภาษาจีนแค่เล็กน้อย สรุป โรงเรียนจีนเหลียวโต้ไลด้วก Chinese School เวียงจันทน์ โรงเรียนเหลียวโต้ถือเป็นโรงเรียนจีนที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดในลาว จุดเด่นอยู่ที่การสอนภาษาจีนเข้มข้น และการสร้างเครือข่ายกับจีนโดยตรง จุดเด่นที่ทำให้คนอยากส่งลูกไปเรียน ภาษาจีนเข้มข้นมาก สอนแบบ สอง ภาษา คือจีนลาว และมีการเสริมภาษาอังกฤษด้วยทำให้เด็กที่จบไปพูดได้ สองถึงสาม ภาษา เหมาะกับอนาคตที่จีนมีบทบาทในลาวมากขึ้น เป็นโรงเรียนจีนเก่าแก่ที่สุดในลาว ก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยชุมชนจีนลาวในเวียงจันทน์ มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับมายาวนาน มีนักเรียนลาวเป็นส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าไม่ได้จำกัดเฉพาะลูกหลานคนจีน เด็กลาวทั่วไปก็สามารถสมัครได้ มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยจีน นักเรียนบางส่วนได้ทุน หรือโอกาสไปเรียนต่อที่จีน เป็นประตูสู่จีนทางการศึกษา ขยายโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีแผนสร้างอาคารมัธยมใหม่ด้วยงบประมาณ แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อรองรับนักเรียนได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน สิ่งที่ควรถามก่อนสมัคร ค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายทั้งหมด ยังไม่มีข้อมูลสาธารณะ หลักสูตรที่ใช้เป็นของกระทรวงศึกษาลาวหรือจีน จำนวนครูต่อห้องและคุณภาพการสอนภาษาจีน ผลสอบหรือการเรียนต่อของศิษย์เก่า สิ่งอำนวยความสะดวกและกิจกรรมเสริม สรุปสั้นๆ เหลียวโต้คือโรงเรียนจีนแนวสองภาษาที่ขึ้นชื่อเรื่องการสอนภาษาจีนดีที่สุดในลาว เป็นที่นิยมของผู้ปกครองลาวที่อยากให้ลูกได้ทักษะภาษาจีนเพื่ออนาคต จุดขายคือคุณภาพภาษาจีน บวกเครือข่ายจีนลาว และชื่อเสียงยาวนานกว่า แปดสิบ ปี